ขอต้อนรับทุกคนที่เห็นว่าความรู้นั้นมีค่า กับตาถึงยกกำลังห้า
หลายคนที่มีหูฟังในราคาที่ไม่แพง หากพังก็คงจะทิ้งไป แต่หลายคนที่มีหูฟังหรือ earphone ที่ดีๆ แล้วล่ะก็ทำยังไงที่จะกลับมาให้หูฟังของคุณนั้นมีชีวิตขึ้นมาใหม่
ฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีม ตราสโมสรบนปกเสื้อสำคัญกว่าชื่อตัวเอง พรสวรรค์อาจทำให้คุณชนะ แต่ทีมเวิร์กจะทำให้คุณเป็นแชมป์สิงห์คอร์ปอเรชั่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง เครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
และขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ในสถานที่ที่สามารถจะชุบชีวิตหูฟังของคุณนั้นให้มีเสียงกลับขึ้นมาอีกนะครับ สวัสดีครับคุณบุญชัยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ชื่อเป็นมงคลมากเลย ผมอยากจะทราบจริงๆว่าการที่คุณเลือกที่จะมาเป็นช่างเกี่ยวกับการซ่อมหูฟัง ซึ่งแน่นอนหาคนที่จะซ่อมหูฟังอย่างนี้ได้ยากมากทำไมคุณถึงมาเป็นช่างซ่อมหูฟังครับ
มันก็ต้องเริ่มจากที่เราเริ่มใช้แล้วเสียเยอะๆก่อน พอเสียพอมันมีจำนวนมากๆเข้าเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกับมัน
ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ทำอะไรไม่ได้
ก็กลายเป็นว่าของเสียไป
แต่ไปกลายเป็นขยะไป
เออ
พอหลาย ๆ ครั้งเข้าเราเราเก็บไว้เราไม่ทิ้งเนี่ยเรายัดใส่กล่องไว้เราก็จับจับมาเฮ้ยเรามีเครื่องมืออยู่เราก็ลองมาซ่อมดู
ครับ ปรากฏว่าใช้ได้อีก
ก็ปรากฏว่ากลับมาใช้ได้
หลายคนที่บางทีก็ฟังเสียงโดยอาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพมากนักนะฮะแล้วเกิดเกิดอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ หูฟังเรายังใช้การได้ไหมหรือมันเสียแล้วเนี่ย อาการเริ่มแรกนี่มันจะเป็นยังไง
อาการเริ่มแรกที่เราเจอบ่อยนะก็จะ
ขอแขกขอแขก
จุดนี้จุดนี้เลยครับติดเตรียมดับ คือคือหูฟังเนี่ยร้อยทั้งร้อยอาการเสียจะเริ่มต้นนี่คือมาจากจุดที่เราเคลื่อนไหวบ่อยๆใช่ครับอาจจะตรงนี้ก็ได้
คือเป็นช่วงงอช่วงหักว่างั้น ฮะ
ถ้าเป็นหูฟังที่ดอกมันหนักๆเนี้ยคือ
ครับ
body มันสแตนเลสดูแข็งแรง มันจะเสียได้ในในเคสเดียวก็คือมันทำร่วงทำตก
อืม
หรือไม่ก็เอาใส่กระเป๋าไว้แล้วเราไปนั่งทับอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันก็จะแบบ
เกิดการบิดเกิดการงอได้นะฮะ
ใช่เกิดการบิดเกิดการงอบิด บิดนี่หมายถึงตัวดอกข้างในนะครับบางทีมันมันหลุดจากตำแหน่งที่มันควรจะอยู่
อ๋อ
เสียงมันก็จะเบา
ครับ เวลาลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ย คุณจะต้องเริ่มต้นตรวจสอบหรือเช็คยังอะไรก่อน
ก็ถ้าลูกค้ามาที่ร้านแล้วเนี่ย อาการหลักๆเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นอยู่ที่สาย
อืม ครับ
ถ้าถ้ามันไม่ใช่ที่สายละแล้วก็ต้องแกะดอกลำโพงมามาวัด ถ้าศัพท์คนเล่นก็จะเรียกว่า
ก็น่าจะ
driver หรือตัวขับนั่นเอง
ตัว driver นะฮะอ๋อ ซึ่งมีขนาดแค่นี้แหละ
ครับ มีเล็กกว่านี้อีกจริงๆใช่ครับ
นะแต่ แต่มีประสิทธิภาพที่สูงมาก
ถ้าเป็นหูฟังนี่มันมีหลาย driver ก็จะจะตัวเล็กลงไปกว่านี้แต่มีหลายตัวอยู่ในอันเดียวกัน
ถ้าเกิดว่าผมมี earphone หูฟังอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ผมอยากจะให้มันทรงประสิทธิภาพเนี่ยนำมาส่งให้คุณเนี่ย คุณสามารถจะเพิ่มพลังและขีดขั้นความสามารถของมันได้ไหม
ก็ตัวหูฟังเนี่ยเราโมได้ เหมือนเราโมรถนะครับ เราทำอะไรได้หลายอย่าง ตัวหูฟังเนี่ย basic เลยที่เราจะเปลี่ยนได้เนี่ย ก็คือสายหูฟัง แรก ๆ เลยนะคือจุดจุดจุดแรกที่เราทำได้คือสาย
ครับ
หูฟังมีหลายแบบตัวที่มันแบบถอดสายได้ก็มีหน้าตาจะเป็นประมาณประมาณนี้
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวของพี่ถอดสายไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนโดยที่ว่าเรายกของเก่าออกก็ได้
แล้วเอาของใหม่ใส่เข้าไป
ใช่ครับ
ที่โมไปแล้ว ที่เขาเรียกว่า modify นั่นเอง
ใช่
นะครับ ในขณะที่เราไป modify มาแบบนี้ทรงพลังสักขนาดนี้ มันใช้กับเครื่องโทรศัพท์ก็ดี หรือไปใช้กับอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็ดีมันจะเข้ากันไหม มันจะแมทช์กันไหม
ก็เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องเล่นหลายแบบครับ โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้ก็เล่นไฟล์ความละเอียดสูงระดับ 24 บิตได้ หลาย ๆยี่ห้อก็ทำออกมา
อืม และต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับ หูฟังของคุณนั้นก็จะไม่เสียเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าพังและทิ้งนะครับ คุณสามารถที่จะนำมาชุบชีวิตให้สามารถมีเสียงได้ยินเสียงที่เพราะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบุญชัยมากครับ ที่มาพูดคุยและให้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของหูฟังที่หลายคนก็อยากจะฟังจริงๆนะครับ และอย่าลืมพบกับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ใหม่นะครับ ทุกบ่ายวันอังคารทางททบ 5 วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ